สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 19 ธันวาคม 2566 นะครับเนาะ สำหรับ มื้อนี้ผมก็สินำหลักสิบบนมาให้ FC ได้รับชมนะครับเนาะงวด ที่ผ่านมาก็ นำลงช่องไป 2 สูตรนะครับเนาะ งวดนี้ก็สิใส่2สูตรคือเก่านะครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็ผ่าน 1 สูตรหลุดไป 1 สูตรนะครับเนาะงวดนี้ก็ สิลง 2 สูตรคือเก่านะครับเนาะ ผ่านหนึ่งสูตรงวดที่ผ่านมาก็คือสูตรที่ผ่านก็คือสูตรนี้นะครับเนาะ แล้วเราที่มาตามเบิ่งสูตรนี้แล้วก็ที่มีสูตรใหม่อีกหนึ่งสูตรนะครับเนาะเพื่อจะมาชนกันนะครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็สิมาเบิ่งสูตรที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ก็ ตำแหน่งที่ย้อนหลังไปก็เดินดีนะครับเนาะนี่ครับ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก 019นะครับเป็นสูตร 6 ตัวนะครับเนาะเป็นสูตร 6 ตัวนะครับ ก็เดินดีนะครับเดินมาเดินมานะครับเนาะ12งวดสถิตินะครับ สถิติ 12งวดแล้วก็ นำลงช่อง หลุดนี่ครับ งวดแรกหลุดเริ่มเนาะสำหรับสูตรนี้ แล้วก็ พักงานเอาไว้งวดที่พักงานก็มาต่อนะครับแล้วก็นำลงช่องอีก ก็มานะครับ งวดที่ออก 097ครับเนาะ แล้วก็งวดที่ผ่านมาก็นำลงอีกต่อหนึ่งครับเนาะ แต่ว่าสูตรที่นำลงมาชนคู่กัน เขาบ่เดินครับเนาะเขาบ่เดินต่อเขาก็เลย หลุดครับเนาะเลยหลุด ผ่านแค่สูตรนี้ครับเนาะสูตรนี้ก็ถือว่า หลังจากหลุดก็เดินมา3งวดครับเนาะ งวด ที่ผ่านมาก็3ตัวท้ายรางวัลที่1ออกไปที่757ครับเนาะ757ครับ สูตรนี้ก็มาทาง หลักหน่วยครับ มาทั้งหลักหน่วย2งวด3งวดแล้วครับเนาะ มาคล้ายๆเข้ามาครบครับเนาะ งวด ที่ผ่านมาก็ เลข5นี่เลข5เข้ามาที่หลักสิบนะครับครับมาที่ หลักสิบ หลักสิบบนนะครับ สำหรับสูตรนี้ เดินเป็นงวดที่3ครับเนาะ บางครั้งก็ลงหลายสูตรกับว่าผ่านครับเนาะ เฮามาล่องลง งวดละหน่อยๆเบิ่งครับเนาะแล้วก็พยายามที่คัดสูตรที่คาดว่าน่าจะเดินครับเนาะ บางครั้งก็ลง 3-4 สูตรกับว่าผ่านครับเนาะ ก็ลองเบิ่งแบบนี้ อีกแบบหนึ่งครับเนาะ ลองเบิ่ง2สูตรชน2สูตร สำหรับสูตรแต่ละสูตรที่ คาดว่า งวดนี้น่าจะ ความน่าจะเป็นครับเนาะ ความน่าจะเป็นงวดนี้น่าจะผ่านครับเนาะภาวนาขอให้ผ่านทีเถอะงวดนี้นะเนาะเพราะว่าการลักสิบ หลุดมาหลายงวดแล้วครับเนาะ ประมาณ4งวดครับเนาะ แต่ว่าหลักหน่วยเดินทุกงวดเลยครับเนาะ เดินทุกงวดเลยว่าต่ำกว่า5งวดแล้วเนาะทางด้านหลักหน่วย เดี๋ยวเรามาเบิ่ง วิธีคำนวณ ก็บ่ได้คำนวณหยังยากครับเนาะสำหรับสูตรนี้บ่ได้คำนวณยากนะครับ เฮาแค่ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งมาเดินเลยเดินแต้มแล้วก็มีค่า x บวกแค่นั้นเองครับเนาะ นะครับ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งงวดนี้ เป็นตัวใดครับเนาะ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งคือเลขศูนย์ที่ออก058นะครับให้เอาเลขศูนย์ไปครับเนาะ เลขศูนย์ไปเดินเลยนะครับ เลขศูนย์ก็คือตรง ที่เฮาจะเอาคือตรงนี้คือเป็นตัวที่เฮาที่นำไปเดินแล้วนะคือทุกงวดนะครับ ต้องเขียนไว้ทางหน้าพร้อม งวดนี้ก็ได้เลขศูนย์ 0 1นะครับพอได้ ตัวที่สองแล้ว บวกสองตรงนี้บวกสองครับเนาะ1บวก2เป็น3 3 4 5 6นะครับ3 4 5 6ครับเนาะ ทางด้าน สูตรนี่ก็กำลัง เดินดี3งวดหลังจากที่หลุดไปนะครับเนาะกำลังเดินดีภาวนาขอให้เดินต่ออีกนะครับเนาะ เข้ามาเบิ่งสูตร ที่สองสูตรที่สองเป็นสูตรใหม่นะครับเนาะ เป็นสูตรใหม่ เพิ่งจะคำนวณขึ้นมาในงวดนี้ครับเป็นสูตร6ตัวเหมือนกันนะครับเนาะเป็นสูตร6ตัวคือกันครับมีค่า x ตัวที่3คือกันครับ สูตรนี้ก็ง่ายๆคือกันนะครับเนาะนี่ครับ เอาตำแหน่งเดียวคือกันงวดสูตรเมื่อกี้นี้เอาตำแหน่ง หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งสูตรนี้เอาตำแหน่งหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สองครับเนาะมาเดินคือเก่า เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก605ครับสำหรับสูตรนี้ครับ ก็เดินมา ย้อนหลังนี่เข้าดีนะครับย้อนหลังนี่เดินดีนะครับ แต่เดินหน้า ภาวนาให้เดินครับภาวนาให้เดินเถอะ ครับเพราะว่าหลักสิบเราจะได้เข้าสักทีนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เป็นงวดที่12ครับ สถิติอยู่ที่12งวดเนาะสถิติอยู่ที่12งวด ครับเดินมาตั้งแต่เริ่มแรก12งวด เดี๋ยวเรามาเบิ่งหลักร้อยเลขหมุน ครั้งที่2นะครับ ว่า ตัวใดนะครับว่าจะได้ ตัวไหน หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่2หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่2คือ เลข4นะครับนี่ครับ1 2 3 4นี่ครับครั้งที่นะครับที่ขีดเส้นปากกาแดงกั้นไว้นะครับ นี่คือครั้งที่2เขาเอาหลักร้อยก็คือเลข4นี่ครับ ที่ออก410นะครับเอาเลข4ไป เลข4เขียนไว้คือเก่านี่ครับตัวเดียวนะครับ เลข4 4 5 6นี่ครับ แล้วก็ ตัวที่3บวก2นะครับตัวที่3บวก2 6บวก2เป็น8 8 9 0นี่ครับ ได้4 5 6 8 9 0เป็นสูตรใหม่ เพิ่งจะนำลง ช่องเป็นครั้งแรกนะครับ ทำสัญลักษณ์ เอาไว้นะครับนำลงช่องเป็นครั้งแรกถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่13ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดนะครับยังเดินดี นำลงช่องใหม่4 5 6 8 9 0เดี๋ยวผมก็จะเขียน สูตรเก่าลงก่อนในกระดาษแผ่นนี้นะครับ สูตรที่เดิน งวดที่แล้วที่ผ่านเข้ามา0 1 3 4 5 6 0 1 3 4 5 6 0 1 3 4 5 6นะครับ สูตรเก่านะครับสูตรเก่าที่ผ่านเข้ามา ที่ผ่านเข้ามา3งวดแล้วนะครับที่เดิน3งวดแล้วสูตรใหม่ นะครับสูตรใหม่4 5 6 8 9 0 4 5 6 8 9 0นะครับ งวดนี้เฮาสิส้นสองสูตรคือจังหวัดที่แล้วนะครับเนาะ ตัวที่ชน เอาเบิ่งตัวที่ชน สองสูตรมีตัวใดแน่นะครับเนาะ มีเลข0นะครับ เลข0เลข0เลข1ไม่มีเลข3ไม่มีเลข4เลข5มี เลข6มีนี่ครับ ตัวที่ชน ตัวที่ติดดับ ตัวที่ติดดับเดี๋ยวเราสิเบิ่งเลขดับนำ คือจัง หลัก หน่วยคือจังหลักหน่วยเรามาตัดหลักสิบพร้อม ครับ ตัดหลักสิบด้วยแล้วก็เราเบิ่งแต่ละสูตรบางสูตรก็ อาจจะ เด่นๆเฮาก็ ครับดับหลักสิบมี ดับเลข8นี่คือ3สูตรดับเลข4สูตรเดียวแต่ว่าสูตรที่ดับเลข4นี่ เขาเคยหลุดมา1ครั้งแล้วเขาเพิ่งเดิน มา8งวดนะครับเนาะแล้วก็ที่ดับเลข0นี่ก็ เพิ่งเดิน6งวดนะครับเนาะ ก็มีโอกาสหลุดคือกันนะครับเนาะสูตรที่เคยหลุดแล้ว กับว่าน่าไว้ใจปานใดสูตรที่ เคยหลุดแล้วนอกจากเขาที่ดับซ้อนกัน2สูตร หรือ3สูตรนะครับเนาะความน่าจะเป็น สำหรับ ดับเลข0ดับเลข0เลข0ก็ไม่ค่อยจะเด่นมากนะครับเนาะ ว่าไม่ค่อยจะเด่นมาก ผมดูในเลขเด่นแล้วไม่ค่อยจะเด่นมากครับนะไม่ค่อยจะเด่นมาก เพราะฉะนั้นผมก็ติดตัดเลข0ออกนะครับ ตัดเลข0ออกไปก่อนครับเนาะ แล้วก็ ผมก็ที่เก็บ3ตัวนี้ไว้เพราะว่า เลข4อาจจะติดดับเนี่ย ติดดับนะครับแต่ว่าเขาติดเลขเด่นนะครับเลข4เขาติดดับแต่ว่าสูตรนี้เคยหลุดมาแล้วถ้าเกิดเขาหลุดซ้ำนะครับเนาะถ้าเกิดเขาเจอเลขเด่นมากๆนะครับเนาะ เขาอาจจะมีการหลุดก็ได้นะครับเนาะเขาที่เก็บไว้ก่อนเพราะว่าดับเลข4ดับสูตรเดียวนะครับเนาะแต่ก็เขาเคยหลุดมา เขาที่เก็บไว้ก่อนแต่ว่าเขาก็หูอยู่ว่าเขาติดดับครับ เขาติดดับครับเนาะแต่ว่า ผมก็ชอบครับเนาะผมก็ชอบที่ ตำแหน่งที่เขาอยู่เหมือนกันหลักสิบ ถ้าผู้ใดว่า บ่ชอบเลข4ก็ตัดออกได้ที่กันครับเนาะตัดออกได้เหมือนกันครับเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมก็ติดจับออกมา ให้ตัวเลขมันเหลืออยู่แค่3ตัวเท่านี้ครับเนาะทางด้านหลักสิบบน4 5 6 4 5 และ 6ครับ ถ้าเราพบตัวที่เด่นมากๆ FC บางท่านก็ คอมเมนต์ถามว่า เลข 5หลักหน่วยทำไมตัดเนาะทำไมตัดออกเขาชนตั้ง3สูตร เขาชน3สูตรแต่ว่าเลขดับ เลขดับเนาะ ครับ เลขดับเขา2สูตรนี้น่าจะเอาอยู่เพราะว่าเขาดับ2สูตรเลยดับเลข5ถ้าเขาดับ สูตรเดียวก็ไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ครับแต่เขาดับ แบบนี้น่าจะเอาอยู่นะครับน่าจะเอาอยู่ทางด้านหลักหน่วยครับดับหลักหน่วยที่ว่าชน3สูตรเลยครับเลข5เลข8ก็น่าจะเอาอยู่เพราะว่า3สูตรเลยดับหลัก10ครับไม่น่าจะมาที่หลัก10ตั้ง3สูตรไม่เคยดับหลุด พร้อมกันแบบทั้ง3สูตรเลยไม่เคยครับ งวดนี้ หลัก10ผมให้3ตัวครับ4 5 6ครับ4 5 6แต่ว่า เดี๋ยวผมก็จะ เอาตัว ที่ผมชอบ เลข4นี้ผมไม่ค่อยชอบครับเลข4ผมไม่ชอบเท่าไหร่แต่ ก็กันเอาไว้เพราะว่าเขาติดเลขเด่นนะเขาติดเลขเด่นอยู่ ตัวที่ชอบ หลัก10ครับตัวที่ชอบหลัก10 ชอบหลัก10ก็ นี่ครับ5กับ6ครับละ5กับ6ลอง4ครับให้5 6ลอง4 FC ถ้า FC ชอบก็นำไปพิจารณาเบิ่งครับละ ถ้าบ่ชอบคือจังผมก็ ถ้า FC ชอบเลข4ก็เอาเลข4ครับละ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับละครับ ชน2สูตรแล้วก็ผมตัดเลข0ออกให้เพราะว่าเลข0ไม่น่าจะมาไม่น่าจะเด่นนะครับละเพราะว่าเลขเด่นก็ไม่ติดหลายสูตรก็มีบ้างสูตรเดียวหรือ2สูตรนะครับ แต่ที่ชนเยอะกว่าน่าจะ มีตัวเลข ที่ชนเลขเด่นน่าจะมี3ตัวนี้นะครับ3ตัวนี้ทางด้านหลัก10นะครับ นี่ครับน่าจะมีอยู่ที่4 5 6ครับ สนับสนุนสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อ ที่ได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชมตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตรทำละ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็เดินดีนะครับละสูตรนี้สูตรใหม่ภาวนา ขอให้เดินต่อที่ชนกันครับละ สำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ